อ่ะโอเคครับตอนนี้แกะบอร์ดนะครับ ขอเช็คก่อน แต่รอยเขาน่าจะเลอะแล้วนะเดี๋ยวช่างต้องถอดมาดูทีนะครับ ตัวนี้ตัวมอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์อินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ กระแสได้นะแต่ว่ามันเป็นบางจังหวะนะครับ สั่งตัดนะดูก่อนยังไงต้องรื้อเช็คดูทุกอย่างนะครับ
ไม่ได้เช็คนะช่าง
ฮะ
วันนั้นเขาถอดเฮียบอกไม่ได้เช็คบอก
ไม่เช็คบอร์ดเนาะ
อืม
โอเคเดี๋ยวผมจะ
ไม่ได้ถอดอะไรออกมาก็ถอดแค่ตรงนี้อ่ะ
ถอดแค่ฝาใช่ไหม
เออ
โอเคอะไรเดี๋ยวช่างแมวคงคงต้องถอดออกมาเช็คแล้ว
อืม
ไอ้เป็นเป็นหายหายนี่มันคาใจต้องรื้อให้หมดนะครับ
ใช่ไงไอ้คนนอนนี่ก็คาใจเลยเนี่ย
<laughs>
มันมันปวดหัวมันอืม
ครับเดี๋ยวเป็นเป็นหายหายนี่เลย โอเคนี่เซนเซอร์
ถ้ามันจะเสียให้มันเสียเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
จะได้ยกให้มันไปเลย
มันมันเป็นเป็นหายหายมันก็พูดยากไง โอเคเดี๋ยวต้องรื้อแกะฝาออกก่อนนะ หนุนขาหน่อยนะครับเพราะว่าตัวน็อตด้านล่างมันไอ้นี่ต้องเอียง ต้องเอียงท่อขึ้นนะครับเพราะว่าฝามันติด กับตรงไอ้นี่พอดี ปูนนะครับปูน ต้องหาอะไรหนุนหน่อย ต้องขันเกียร์ปล่อยตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเคตอนนี้ก็ตัด cable tie ออกนะครับตอนนี้ก็กด เช็ดแรมกดหน่อย กดแล้วก็ดึงนะครับ ได้ได้แล้วครับได้แล้วครับ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ใส่ตอนยกอีกทีก็ได้ กดลงไปแล้วก็ดึงนะครับ ไม่กดไม่ออกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตั้งวัดคาปาดูนะฮะแกะมาแล้ว ดูก่อนมา แต่รอบได้นะแต่ก็ต้องเช็คนะครับ การเหนียวจะได้หายสงสัย ลูกค้าก็สงสัยช่างก็สงสัย โอเค อ่ะรอบได้นะครับแต่ว่าค่าไม่ได้นะครับ อ่ะ มันบูทได้เดี๋ยวตัดนะครับ โอเค อ่ะนี่นะครับ ไมโครแห้งครับ หกจุดสี่สาม นะครับ ว่าแล้วครับ มันตัดครับเป็นบางครั้งนะครับ ยี่สิบไมโครไม่ได้ โอเครื้อดูก็รู้แล้ว ถ้าไม่รื้อก็ไม่รู้ครับ <laughs> มันตัดแป๊บเดียวเอง โอเคอ่ะโอเค นี่ก็แกะแกะฝาแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงต้อง เปลี่ยนอะไหล่อีกทีนะครับ โอเค
เออแล้วพี่ผมเห็นแล้วไงผมก็บอกเอาพี่ดีกว่า
ครับ โอเคตอนนี้ตัวใหม่นะครับเปลี่ยนค่านะครับ
ลองดูเพราะอะไร อืมผมเห็นช่างมาแต่ละคนผมไม่รื้อผมไม่ดู
สิบเก้าจุดเก้า โอเคอ่ะถอดนะครับ ไม่ค่อยเสียแล้วครับต้องล้างแอร์พยายามล้างแอร์นั่นแหละครับไม่มีราก โอเคเปลี่ยนตัวใหม่นะ อาจจะไม่เหมือนของบริษัทนะ อ๋อก็มันเพราะว่ามันกระทบกันหมดครับ ไม่ไม่ต้องกลัวโอเคเป็นนะครับ
ถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่ซ่อมใช่ไหม
ใช่ครับ อีกนะแล้วก็ดูอันนี้เนี่ย ซิลิโคนก็ไม่ไม่แห้งนะครับซิลิโคนก็ยังมีไม่ต้องใส่ใหม่นะ ถ้าแห้งถ้าอะไรค่อยใส่นะฮะ อ่ะโอเคนี่ประกอบแล้วนะครับ อืม สำคัญก็ดูสายเสยให้ครบนะครับเสียบ บางทีจะมีปัญหา เสียบไม่ครบงานเข้า เจ้าของเปิดเบเกอร์ครับ
ยกเบรกเกอร์นะ
ครับยกเบเกอร์เลยครับ โอเคเบเกอร์ใหม่ switching ทำหน่อยหนึ่งโอเค Stop start on กระแสขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวบานบานสวิงเก็บเสร็จก็เตรียมเปิดเลยนะครับ reset อยู่นะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ standby โอเคกดเปิดนะครับ เปิดแล้วใช่ไหมครับ
ครับเปิดแล้ว
โอเค on ขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะฮะตอนนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ศูนย์จุดสองหนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ปิดเบรกเกอร์ก็ประมาณสามนาที อ่ะก็รอตรงรอดูหลอดดูตรงหลอด แอล อี ดี นะครับไฟสื่อสารว่ากระพริบได้หรือไม่นะครับ โอเคนี่ก็กระพริบอยู่นะครับ ต่อ พัดลมเริ่มหมุนครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นสองแอมป์ครับ สองแอมป์ สองจุดแปด สองจุดห้านะครับ โอเค เดี๋ยวต้องครอบฝากันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงสามแอมป์นะครับโอเคครับเริ่ม speed นะครับ ศูนย์จุดสาม ไอ้สามแอมป์นะตอนนี้ ความร้อนสามสิบแปด แต่แอมป์อยู่ที่ สามจุดแปดเจ็ด นะครับ ตอนนี้ไม่เกิน สี่ แอมป์ ความร้อน สามสิบแปดจุดห้า ครับ สามสิบเก้าจุดแปด สี่ แอมป์ ร้อน สามสิบเก้า ต่อหดช่ำ แต่อันนี้เปิดแป๊บเดียวแล้วเย็นเร็ว อันนี้เย็นเร็วก็พอเย็นตันนะครับ ถ้าขึ้นช้าถือว่าโอเคครับ อ่ะ สี่สิบแล้วนะครับ อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนก็จะรันเร็ว ถ้าอากาศเย็นบางทีเข้าหดประหยัดไฟ โอเค ห้า แอมป์ครับ โอเค หก แอมป์ครับ ความร้อน สี่สิบเอ็ด องศานะครับ ตรงแผง มีกระแสอยู่ที่ หก แอมป์ โอเค ไม่เกิน เจ็ด แอมป์นะครับ ตัวนี้ ช่วงอากาศร้อนนะฮะ จะพีคหน่อย ความร้อน สี่สิบสองจุดเจ็ด โอเค โอเค แป๊บนึงก็ท่อฉ่ำทั้งไปและกลับเหมือนกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ด แอมป์ โอเค อ่ะ รบกวนเจ้าของกดปิดก่อนครับ ปิดรีโมทครับ โอเค ก็จะเทสเหมือนกันกับเมื่อกี้นี่แหละ อ่า นี่ปิดนะครับ ปิดละ เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่อีกที อันนี้ปิด ปิดแล้วก็เปิดใหม่อีกทีนะครับ ครับ เปิดแล้วครับ โอเค ลองรอบสองนะครับ โอเค บางทีต้องปิดต้องเปิดดูนะครับ บางที ทีมันจะเป็นอาการประมาณนี้แหละครับ โอเค เปิดใหม่อีกรอบนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา สอง แอมป์ ความร้อน สามสิบแปดจุดสี่ อยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะมีตัดไหมนะครับ ถ้าไม่มีตัดก็โอเค ผ่านนะครับ โอเคครับ อ่ะ นี่ก็ขึ้นมา หก แอมป์ ไม่เกิน เจ็ด แอมป์นะครับ อากาศร้อน ความร้อนขึ้นมา สี่สิบสอง นะครับ เออ น่าจะปกติครับ ไม่ดับแล้วรอบนี้ ออกแล้ว ไม่ดับ โอเค อ่ะโอเคครับยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับหวังว่าช่างแมวจะช่วยนะอาการก็เย็นบ้างไม่เย็นบ้างแล้วก็ จะมีตัดดับเป็นบางครั้งแล้วก็เช็คโค้ดไม่ขึ้นนะครับอาการของเขา ก็จะมีปัญหากับช่างที่มาตรวจเช็คนิดนึง เวลาช่างมาก็ดี เวลาช่างกลับก็เป็นอะไรประมาณนี้ก็จะปวดหัวนิดนึงยังไงก็พยายามรื้อดูครับสงสัยก็รื้อ ช่างแมวก็ไม่ไม่ได้เก่งอะไรมากก็อาศัยสงสัยรื้ออย่างเดียวครับรื้อรื้อ ไม่รื้อมันก็สงสัยนะครับเป็นช่าง